สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ณ ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบห้า ร่มเกล้าลาดกระบังค่ะ จะมีมาตรการอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ในจุดนี้นะคะจะเป็นจุดแรกนะคะ เรียกว่าจุดคัดกรองนะคะ ก่อนที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะเดินเข้าไปในภายในอาคารค่ะ มีขั้นตอนในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการคัดกรองอันดับแรกนะคะ ก็จะให้ล้างมือนะคะด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ สวมแมสด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ล้างมือแล้วก็สวมแมสนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ต้องมาวัดอุณหภูมินะคะ ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีพยาบาลนะคะ วิชาชีพนะคะ ในการที่จะคัดกรองนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิร่างกาย และซักประวัติในเบื้องต้นค่ะ ของเรานะคะก็จะมีที่นั่งพักคอยนะคะ โดยมีมาตรการเว้นระยะห่างนะคะ ให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูห้องกิจกรรมกันค่ะ
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ห้องของห้องกิจกรรมนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของผู้สูงอายุนะคะ ในการทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะมีมาตรการในการป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างของที่นั่งนะคะ การเ, เน้นย้ำให้ผู้สูงอายุสวมแมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยเราก็จะให้เว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรค่ะ
ต่อไปเราก็จะไปจุดที่รับประทานอาหารของผู้สูงอายุค่ะ
ในจุดตรงนี้นะคะที่เห็นก็คือจะเป็นจุดที่ผู้สูงอายุนะคะ มารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ โดยอาหารนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะนำห่อมาเองนะคะจากที่บ้านนะคะ และนะคะทางเรานะคะก็ได้มีมาตรการป้องกันโดยการทำฉากกั้นเอาไว้นะคะ ในแต่ละจุดค่ะที่ผู้สูงอายุรับประทานอาหารค่ะ ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะของมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะของศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุณศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบห้า ร่มเกล้าลาดกระบังค่ะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะต้องขอลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ